โอเคครับ ก็ต้องกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พอดีผมสั่งซื้อโชค Gazi อ่า เลยจะมาลอง feel การขับนะครับ ว่าพอดีเพิ่งเปลี่ยนเสร็จก็เลยอยากรู้ว่า feel การขับแตกต่างจากเดิม ประมาณไหน โอเค ไปลองกันเลย ก็ตอนแรกนะครับผมจะใช้เป็นอ่า โอ เค ดี ความสูง สามสามศูนย์ ก็จะเท่าตัวนี้ครับ แต่ว่าตัวนั้นที่ใช้จะเป็นของ xmax ส่วนอันนี้จะเป็นของ xmax ตรงรุ่นเลยครับ โอเค ข้างหน้านี้จะมีเนินอยู่เดี๋ยวผมจะลอง อ่า ถือว่าทำได้ดีกว่าเก่านะครับ เพราะของเก่าอ่ะ เวลาขึ้นเนินตรงเนี้ยมันจะชอบโยน แต่ว่านี้ถืออยู่ในเกณฑ์โอเค ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยนะครับ โอเค นิ่งเลย ว้ายไม่ทัน ไฟแดงซะแล้ว ขออนุญาตนะครับ ก็การหลังจากที่ลองขับขี่ดูเมื่อกี้ผมว่าโอเคเลยนะ แต่ว่าอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าผมเอ่อพอดีผมสั่งให้ทางร้านเซตไว้สำหรับขับขี่สองคน แล้วก็เผื่อสัมภาระ ออกต่างจังหวัดนานๆครั้งก็เอ่อเซตอยู่ที่น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบโดยประมาณ ถ้าขับขับคนเดียวก็อาจจะมีแข็งกระด้างนิดนึง แต่ถ้าซ้อนสองก็น่าจะโอเคอะครับ เดี๋ยวต้องลองกันต่อไป ก็อันนี้พอดีผมเพิ่งได้ตัวอะแดปเตอร์ของ GoPro แล้วก็ตัวไมค์ มาใหม่ก็เลยถือโอกาสนี้ลองเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีผิดพลาดเสียงไม่ชัดหรือว่าอะไรยังไงต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอ้พี่ โอเคไปได้ โอ้ โอเค ถือว่าทำได้ดี ครับดีอันนี้ผมไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมนะมีแค่ที่ทางร้านปรับแต่งมาให้ ขอลองทดลองก่อน ถ้าเกิด ยังไงเดี๋ยวก็ต้องปรับเข้าหาตัวอีกที โอ้ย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 พี่ จอดนี่เหรอ ไฟลงไฟเลี้ยวก็ไม่เปิด โอ้โห พี่เพิ่งมาเปิดตรงนี้นั้น <laughs> โอเคครับ ก็เดี๋ยววันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ